สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการย้ายปุ่ม Start ของ Windows 11 ให้อยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าใครติดตั้ง Windows 11 นะครับ มันจะมีปุ่ม Start นะครับนี่ปุ่ม Start มันจะอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับบางคนนะครับที่ไม่ชินนะครับกับปุ่ม Start นะครับที่มันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับอยากจะให้ปุ่ม Start นะครับรวมทั้งไอคอนบน Taskbar ตรงนี้นะครับให้มันมาอยู่ตรงนั้นล่างซ้ายของหน้าจอนะครับให้เป็นแบบเดิมนะครับ ให้มันเหมือนกับ Windows 10 Windows 8 Windows 7 นะครับเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับว่าจะไปแก้ไขตรงไหนอย่างไรนะครับ ให้เรามาคลิกขวาตรง Taskbar ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Taskbar Setting นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นมาดูด้านล่างนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ให้เรามาเลือกตรง Taskbar Behavior ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นพอเข้ามาแล้วนะครับบรรทัดนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็น Center อยู่นะครับ ก็คือ Taskbar มันอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกลูกศรนะครับ แล้วเลือก left นะครับ นี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าปุ่ม Start นะครับ มันย้ายจากตรงกลางนะครับ มันมาอยู่ตรงด้านล่างซ้ายแล้วนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะคุ้นเคยนะครับใช้มาตั้งแต่ Windows รุ่นก่อนๆนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะย้ายกลับไปคืนนะครับ ผมคิดว่ามันย้ายมาอยู่ตรงกลางมันก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเลือกนะครับเหมือนเดิมนะครับ เลือก Center นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ กากบาทปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ